15. มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิตตมติเตโชชายาสิทีมหิตทิมหาคุณนาปาริมิตาปุญญาธิการัสสะสะพันตารายะนิปวารนะสมัทัสสะทักวะตตวรหะโตสมมาสมุทัสสะทวัติงสัมมาห้าปุริสะรักฐานานพาเวนะอสิตยานุทายัญชนะนุพาเวนะอัตถุ ตาราสัตวมังคารานุภาเวนะชาพันนารังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสน์ปารามิตานุภาเวนะทัสน์อุปปารามิตานุภาเวนะทัสน์ปารามัทธปาปรามิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ తేశాను పావన ఇతాను పావన పలాను పావన యయ తం్మాను పావన చతురాసి తీసహసా తంమకంతాను పావేనా నవారో పుతల తం్మాను పావన అతంకి కంమకాను పావన అత సమాపతయాను పావన చలా ยานานุปภาเวนะทสภลยานานุปภาเวนะสัพพัญญุตายานานุปภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุปภาเวนะสัพพบริตานุปภาเวนะรัตนัตถะ ยาสารานุภาเวนตุยห้งสัพพโรคาโซขุปปัตถวะทุขาโทมานัสุปายาสาวินัสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสันตุสัพพสังกปาตุยห้งสมิจฉันตุทีคายุตาตุยห้างหตุสัตตะวัสสาชีเวนสัมมังิโกโหตุสัพพทาอากาสัพปัตวะนะภูมิคังคาะหะ สมุทาอารักขาเทวตาสัทธาตุมหะอนุรักขันตุภวตุสัพปะมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะสัทธาสธิีพระวันตุเตภวตุสัพปมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสัทาโสทิพวันตุเตภวตุสัพมังคะรังระคันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทาโสทิพวันตุเตนักขตยักขะูตานังปปักขะหะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะ อันตถวเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยักขปุตานังปปักขานะนิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะอันตถวเตสังอุปัฏฐเวนะขัตยักขปุตานังปปักขานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะอันตถวเตสังอุปัฏฐเวสิบหกพัดเพกระตะคาถา อาทิตังนานาวาทเมยานัปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่มาถึงญาทาตติตามปะอีนังตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาัตถาวิปัสสติอสังหิรงังอสังกุปังตังวิทามะนุพภารูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนเงนไม่ขอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้คนนั้นจึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งนือให้ปลุกโลงเถิดอาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสุเว จึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังคารันเตนามหาเซเนนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเพีงอโหรัต,ตะ มาตันที่ต่างต่าง,งเวพัทเทกะรัตตติสันโตอาทิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แล สิบเจ็ดอภพินะปัจ,จเวกะคณะปาทะชาลาธรรมโมมะหิชาลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมโมมหิพระยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณันางอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาพจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปธรรมมสสะโกมหิ กรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังคริษามีกัรยานังวาปะปะกลงวาตาสะทายาทโทภวิสสามี เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิคคตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอ